ดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนการทำขนม Flan นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะตอกไข่นะคะ แยกไข่แดงกับไข่ขาวนะคะ เราจะใช้ไข่แดงนะคะ ไข่ขาวเราจะไม่ใช้นะคะ นี่นะคะ แยกไข่แดงกับไข่ขาวนะคะ ไข่แดงนะคะใช้6ฟองนะคะ นี่นะคะเราก็จะได้ไข่แดงนะคะ6ฟองนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไข่แดงนะคะ6ฟองมาตีกับน้ำตาลนะคะ น้ำตาล100กรัมนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะตีไข่ผสมกับน้ำตาลนะคะ น้ำตาลนะคะเราใช้100กรัมนะคะ นี่นะคะเราจะตีน้ำตาลกับไข่นะคะ ให้เข้ากันนะคะ จนน้ำตาลละลายนะคะ เราจะคนให้เข้ากันนะคะ สักประมาณ5นาทีนะคะ คนให้น้ำตาลละลายนะคะ เราคนไข่แดงนะคะ กับน้ำตาลให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะนำ แป้งนะคะ มาใส่นะคะ แล้วมาคนผสมรวมกันนะคะ แป้ง200กรัมนะคะ ค่อยๆคนให้เข้ากันนะคะ นำนมมาตั้งนะคะ นมเราจะใช้ 1 ลิตรนะคะ เราจะต้องรอให้นมนะคะเดือดนะคะ แล้วเราจะนำไปใส่กับไข่กับแป้งกับน้ำตาลที่เราตีไว้นะคะ แล้วเราก็เทกลับมาใส่หม้อคนเพื่อให้เดือดและเหนียวนะคะ รอให้นมเดือดแป๊บนึงนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเทนมครึ่งหนึ่งนะคะ ใส่กับแป้งน้ำตาลที่เราผสมไว้นะคะ เนี่ยนะคะ แล้วเราก็จะคนให้เข้ากันนะคะ นะคะ ค่อยๆคนนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ค่อยๆคนนะคะ เราจะเทกลับนะคะ แล้วเราจะตั้งไว้นะคะ ความร้อนนะคะ เหมือนเดิมนะคะ แล้วเราก็จะคนนะคะ เราจะคนนะคะจนเหนียวนะคะ แล้วจับกันเป็นก้อนนะคะ สักพักหนึ่งนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ อย่าทิ้งไว้นะคะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่เข้ากันนะคะ แล้วมันจะไม่เหนียวเกาะกันเป็นก้อนนะคะ ข้างๆนะคะ นี่นะคะ เริ่มเหนียวนะคะ เริ่มเดือดนะคะ เราต้องค่อยๆคนนะคะ ให้ทั่วนะคะ นี่นะคะ เริ่มเดือดแล้วนะคะ เริ่มได้ที่นะคะ เริ่มเกาะตัวนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ คนไปเรื่อยๆ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาเทใส่แป้งที่เราเตรียมไว้นะคะ แผ่นแป้งนะคะ นี่นะคะ ได้รูปสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะคะ เราจะนำไปเข้าเตาอบนะคะ เราจะใช้ความร้อนนะคะ ประมาณ 170 องศานะคะ เราจะนำไปเข้าเตาอบนะคะ ประมาณ 25 นาทีนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวอีก 25 นาทีนะ นี่นะคะ ขนม Flan นะคะ เสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปใส่ตู้เย็นนะคะ เพื่อให้แข็งตัวนะคะ จากนั้นเราก็จะนำออกมาทานนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ